สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาเก็บตกเรื่องของการตกแต่งตัว sorting นะครับ ก็คลิปที่แล้วนะครับ เราก็ทำการ sort ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเก็บตกเรื่องของการตกแต่ง อันดับแรกนะครับไอตัว price ตัวนี้นะครับ กับตัว stock ตรงเนี้ยนะครับ จากที่ผมมานั่งดูจากตัว inspect นะครับ ก็จะพบว่าตอนนี้มันจะมีเรื่องของตัว flex direction เข้ามาจัดการเห็นไหมครับ เนี่ย display เป็น flex นะครับ สังเกตนะตัวนี้ display เป็น flex เสร็จเลยทันทีนะครับ ทีนี้นะครับเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงล่ะเมื่อกี้ผมขอเช็คก่อนนะครับ มันจะมี flex ก็คือตัวนี้นะครับ หลักการก็คือเราก็แค่บอกมันนะครับ ให้มันเป็น justify content นะครับให้มันเป็นลักษณะแบบ flex end นะครับตัวนี้มันก็จะเข้าไปจัดการได้แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ของผมนะครับผมอยู่ที่ตรงนี้เนาะมาพบว่าเฮ้ยตัว flex ตรงนี้นะครับมันไม่ตอบโจทย์เนื่องจากอะไรล่ะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเข้าใจเรื่องของการเขาเรียกว่า access เข้า CSS ของตัว component นะครับของตัวเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ เราจะพบว่าเนี่ยมันมีการ access เข้า component แบบซ้อนกันเป็นตับๆเลยนะครับเราจะเซตยังไงดีล่ะนะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเขียน CSS กันเลยละกันนะครับที่ CSS ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเขียนอยู่นอก media นะครับ ก็จะเป็นนะครับth นะครับแล้วตรงนี้ก็จะเป็น dot mat mat ขีด column นะครับผมต้องการของตัว price ก่อนละกันนะครับprice ก็คือให้มันอยู่ชิดซ้ายนะครับชิดขวาดินะครับผมก็จะใส่อย่างนี้นะครับทีนี้ผมจะเข้าถึงไอตัวsorting มันนะครับเพราะผมก็จะเข้าถึงตัว mat ขีด sort นะครับ แล้วก็ header ขีด container นะครับตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นการ access เข้าไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะมาเช็คก่อนนะครับ ที่ตรงนี้นะครับนี่เราจะทำตรงนี้ให้มันอยู่ชิดขวานะครับ ตรงนี้เราจะใส่ตัว justify นะครับcontent ที่เป็น flex end นะครับ ให้มันอยู่ชิดนะครับขวาสุด แต่ว่าขวาสุดตรงนี้เกิดจากอะไรล่ะนะครับ คือการจัดการของตัว CSS ในตัว Angular นะครับ เราสามารถจัดการเซตนะครับ ตั้งแต่ระดับตัวมันเองยันดับตัวลูกได้ โดยเราจะใส่คุณสมบัติตัวนี้เข้าไปนะครับ ชื่อว่า ng ขีด deep นั่นเองนะครับมันจะเป็นการนะครับดำดิ่งเข้าไปเซตให้เลยเห็นไหมครับ นี่เซตมาละโอเคเห็นภาพแล้วนะครับ แต่ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่ามาแก้ที่ระดับตัว CSS แบบตรงๆไปนะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากการที่เราใช้พวก important นะครับ คือในการใช้ CSS เนี่ย ถ้าพยายามเลี่ยง important ได้ก็ทำการเลี่ยงนั่นเองนะครับ ก็ในเคสนี้คือผมก็อยากจะ access ให้มันนะครับจบงานแบบอย่างนี้แหละนะครับ ผมก็เลยใช้ ng deep นะครับ บางคนไป search มาจะได้เข้าใจนะครับ ถ้าสมมุติเรามีโจทย์ว่าเฮ้ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรพวกเนี้ยนะครับเอ๊ะเข้าถึงไม่ได้นะครับng dep ตรงนี้อาจจะมา ช่วยชีวิตเรานะครับโอเคนะผมก็แค่บอกให้รู้จักนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็คือเลี่ยงนะครับ มันค่อนข้างที่จะผิดหลักการของเรื่องการ CSS ไม่นั้นแต่ละคนก็จะมา def def แล้วก็มา important กันนะครับก็คือเวลาเขียน CSS เนี่ย important ตรงนี้ผมก็ไม่โอเคนะครับคือใช้ได้ครับในโลกความเป็นจริงแหละมันบางครั้งมันต้องส่งงานตีสี่อะไรประมาณนี้นะครับไอ้พวกนี้ก็จะเข้ามาตอบโจทย์นะครับโอเคนะอันนี้ผมก็สอน ให้เห็นภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าไป research กันนะครับก็จะมีคนบอกให้ใส่ตัว ngdep เนี่ยอันนี้ก็รู้แล้วนะครับเป็นการ access นะครับเข้าไปที่ตัว วิวของตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมสอนนะครับก็เอาแบบที่เห็นแบบชัดเจนแบบง่ายๆไปก่อนนะครับโอเคนะครับอ่ะทีนี้ไอ้ตัวนี้นะครับผมก็จะทำให้มันอยู่ในระดับ center นะครับก็หลักการเดียวกันเลยครับผมก็จะ copy ใหม่ชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำเป็นตัว flex ก็ตรงนี้เปลี่ยนเป็น center นั่นเองซึ่ง center ของผมในเคสนี้นะครับผมก็จะประกอบด้วย ที่จะเป็นลักษณะแบบไม่ใช่ price เนาะต้องเป็น image แล้วก็จะมี stock แล้วก็นะครับ2ตัว นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับimage ไม่มีดินะครับimage ผมไม่ได้ทำซอสนะครับก็คือ stock นะครับ แค่ตัวนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ เห็นไหมครับก็จะปรับให้มันอยู่ตรงกลางแล้วตรงนี้ก็ชิดขวานะครับก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ก็จะสู่คำถามว่าแล้วเราไม่อยากจะเซต เขาเรียกว่าอะไรอะตัว ที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะที่อยากจะเปลี่ยนสีตรงเนี้ยทำยังไงล่ะไอสีตัวซอสนะครับเราก็ใช้ตัว ngdep เนี่ยเข้ามาจัดการเลยนะครับทีเดียวเลยนะครับก็ มันจะมีตัวหนึ่งชื่อว่า mat นะครับ source นะครับ แล้วก็ขีด header arrow นะครับตัวนี้ นะครับเราก็จะเซตสีให้มันนะครับเพราะมันเป็นสีแบบฟอนต์นะครับผมก็จะ red นำไปก่อน ก็มาดูกันนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีแล้วเห็นป่ะนี่ สี red แล้วนะครับแต่ตรงนี้ผมคงแบบไม่อยากได้สีแบบนี้เนาะผมขอเป็นสีออกแนวประมาณ blue หน่อยนะครับก็คือตัวนี้ละกันสีประมาณนี้ ทีนี้มันก็จะมีผลของเรื่องของตัว arrow ไปแล้วมันก็อยากได้ตัว source ด้วยก็คือตัว text นะครับก็ที่ทางเดียวกันครับ copy เลยครับแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นตัว source นะครับ อันนี้กรณีอยากจะเปลี่ยนสีนะครับให้เห็นว่าตอนนี้เรากำลังไฮไลท์ซอสตัวไหนอยู่เห็นไหมครับเนี่ย โอเคนะครับแต่สีมันค่อนข้างที่จะ ตัดกันนิดนึงนะผมขออนุญาตแบบเคลียร์สีนิดนึงนะครับ สีมันจะต้องเป็นประมาณสีประมาณนี้นะครับทึบๆ โอเคนะครับ ทีนี้ก็เหมือน จะต้องเก็บตกอะไรอีกไหมนะครับ ก็ ไม่น่าจะเก็บตกอะไรแล้วนะครับ ก็เรื่องของตัวซอสก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยไฮไลท์สีซอสนะครับ โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บตกตัวออกแบบซอสนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ